สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ สำหรับพื้นฐานในวันที่ 12 มกรานะครับ 2558 ตัวแรกนะครับ LPN นะครับ ก็ปี 58 นะครับ คือปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างเป็นปีที่ยากลำบากนะครับ คือบริษัทเนี่ยมี backlog มารอโอนก็น้อยนะครับ ประกอบกับตลาดคอนโดค่อนข้างจะชะลอตัวนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทเนี่ยจะมียอดขายที่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่า เป้านะครับ เพราะฉะนั้นยอดโอนปีที่แล้วเนี่ยจะออกมาลดลงนะครับ 10% กำไรก็จะลดลง 12% นะครับ แต่มาในปีนี้เนี่ย บริษัท สามารถที่จะมี backlog มารอโอน 16,000 ล้านนะครับ ซึ่ง 16,000 ล้านเนี่ย สูงกว่ายอดโอนปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย 12,000 ล้าน แล้วก็ในส่วนของโครงการที่จะโอนปีนี้ 6 โครงการเนี่ย ยังมี ยอดที่จะ รอขายอีก 1,900 ล้าน ซึ่งยอดนี้ถ้าขายได้ก็จะโอนทันปี 58 เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดโอนปีนี้ก็น่าจะไปถึง 16,800 ล้านนะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้น 36% นะครับ นอกจากนี้โครงการที่จะโอนปี 58 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโครงการที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ มีอัตราการขายที่เร็วนะครับ บริษัทสามารถขายได้ราคาดีนะครับ มาจิ้นก็จะดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยอดโอนกลับมา มาจิ้นดีขึ้นนะครับ กำไรก็จะเติบโตได้ดีขึ้นด้วย สำหรับโอกาสในปี 59 นะครับ เราก็คิดว่า โกรทของปี 59 นี่จะมาจาก ยอดจองที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับ ซึ่งปีนี้นี่คิดว่าสถานการณ์การขายก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมีความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองครับ ปีนี้ดูทุกอย่างเริ่มมีเสถียรภาพ นโยบายภาครัฐก็เริ่มที่จะผลักดันเศรษฐกิจนะครับ เราก็คิดว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ คิดว่าการยอดจองที่จะกลับมาในปีนี้จะเป็นการช่วยโมเมนตัมของการเติบโตในปีหน้าได้ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะซื้อขายใกล้ๆกับราคาพื้นฐานพอสมควร ซึ่งราคาพื้นฐานเนี่ยเราอ้างอิงตาม ระดับ PE เฉลี่ย 11 ปีย้อนหลังนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เทรดอยู่ที่ประมาณ 11 เท่าเช่นเดียวกันนะครับ จึงคงคำแนะนำถือนะครับ ในส่วนของ IVL นะครับ IVL ก็มีการ ที่จะประกาศนะครับที่จะเข้าซื้อ โรงงานแห่งใหม่นะครับ ซึ่งเป็นโรงงานเพชรนะครับ ซึ่งมี กำลังการผลิต 252,000 ตันต่อปีนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโรงที่ 2 หลังจากที่เขาเข้าซื้อในโรงแรกในไตรมาส 2 ปี 57 นะครับ อันนี้เป็นการพอมี 2 โรงนี้จะทำให้บริษัทนี้สามารถทำแผนการตลาดนะครับ ในประเทศตุรกีและยุโรปตอนใต้ได้นะครับ ซึ่งเราคิดว่า น่าจะเป็น แรงเสริมทำให้กำลังการผลิตเพชรของ IVL ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ จากผู้เล่นทั้งหมด 4 รายนะครับสำหรับตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยซื้อขายอยู่ประมาณ 1 เท่าครึ่งนะครับของ Price per book ปี 58 ซึ่งระดับตรงนี้เนี่ยยังต่ำกว่า ช่วงของ Price per book ต่ำสุดของในอดีตนะครับที่ 1.7 เท่า ซึ่งทำให้เรามองว่าหุ้นตัวนี้ยังมี upside ในเชิง valuation อยู่นะครับ จึงแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 30 บาท สำหรับอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข่าวซูเปอร์นะครับ ซึ่งมีข่าวว่ามีข่าวเพิ่มทุน ROPP นะครับซื้อที่ดินมาทำโซลาร์ฟาร์มแล้วก็จัดตั้งบริษัทย่อยมาทำโรงงานไฟฟ้าขยะนะครับ ซึ่งบริษัทน่าจะได้เงินทุนประมาณ 6,700 ล้านนะครับจากการเพิ่มทุน ROPP และคาดว่าจะได้อีก 5,900 ล้านจากการใช้สิทธิ์ Super Wall 1 และ Wall 2 ซึ่ง 2 ตัวนี้จะหมดอายุในกลางปี 58 และก็ปลายปี 58 นะครับ ซึ่งรวมทั้งสิ้นแล้วก็จะได้เงินทุนเข้ามาในส่วนของระดมทุนเนี่ย 12,600 ล้าน รวมกับส่วนที่กู้ได้ในอัตราส่วน 3 ต่อ 1 นะครับ เราก็คิดว่าในเรื่องของเงินทุนที่ต้องใช้ลงทุนทั้งหมด 30,000 ล้าน น่าจะเพียงพอสำหรับการขยายกำลังการผลิตนะครับ ในเป้าหมายกำลังการผลิตที่ 500 เมกะวัตต์นะครับ ส่วนการจัดตั้งบริษัทย่อย Super Earth Energy นะครับทำโรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะ ก็ยังคงเป็น upside ที่น่าติดตามนะครับ คงจะต้องรอรายละเอียดกันต่อไปนะครับ ราคา พื้นฐานและคำแนะนำเนี่ยอยู่ในระหว่างปรับนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ สวัสดีครับ